มีวันอะไรอีกคะ
มีมีวันศุกร์ค่ะ
แล้ววันจันทร์ไปโรงเรียนไหมคะ
ไปค่ะ
แล้ววันอังคารไปไหมคะ
ไปค่ะ
แล้ววันอะไรอีกคะ
วันเสาร์
วันเสาร์ไปไหมคะ
สุดท้าย
ไม่ไปค่ะ วันเสาร์วันหยุดนะคะ
ค่ะ
แล้ววันไหนหยุดอีกคะ
อืม วันศุกร์ก็หลุดค่ะ
วันศุกร์ก็หยุดเหรอคะ
อืม
แล้ววันอาทิตย์ล่ะคะ
วันอาทิตย์ก็หลุดค่ะ
เหรอคะ แล้วไปโรงเรียนวันไหนคะ
วันเสาร์ค่ะ
วันอะไรนะคะ
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์ไปโรงเรียนเหรอ
ค่ะไปโรงเรียนค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ แม่ ป้าอาทิตย์ริมรูดิ
อืม
ใส่ พระ พระอาทิตย์ริมริม ริมรู
อืม
พระ
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
ใช่ พระอาทิตย์ริมรู
แก้มแดงแดง
พระอาทิตย์ริมรู
อืม
ดูดีเธออาทิตย์ริมรู เต็มเต็มเต็ม พอดีพระอาทิตย์ริมรู
Sun พระอาทิตย์ sun
นี่พระอาทิตย์เรียมรู
อืม ยิ้มอยู่
แดงแดงแดง
แก้มแดงแดง